สวัสดีครับ
ทำไมก็ชอบใส่เสื้อลายเหลืองแบบนี้
จิมมี่เอมี่นะ วันนี้มา ให้ชม
บางทีอารมณ์เป็นยังไงตอบเขาก็
เหรียญรุ่นเสมาพญาไก่หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน นี่ พญาไก่สอง จะเป็นแบบนี้
ทำไมสงสารจริงๆเราไม่ได้กิน
ใช่ไหม
นี่ก็เริ่มบอกแล้ว
เป็น
อืมเขาบอกว่าร้านหนูมันต้องกินเย็นๆก่อนนะ
ทรงแบบนี้นะพญาไก่ พญาไก่สอง
มันจะไม่กินแล้วลูก
มีมา แบ่งปันนะ อันนี้ผมแกะมาเองแกะดู แบบซีลเดิมก็มีนะ
แต่แป๊บแป๊บอะเพราะมันพักไหลแล้วเนาะเดี๋ยวแป๊บแป๊บก็มี
นี่นะซีลเดิม ซีลเดิมมีมาให้เล่น
ก็ ก็ใส่ใจเดี๋ยวกินได้หนูจะไวมากเลย
ละ ละสี่ร้อยห้าสิบสนใจติดต่อ
แป๊บหมดเลย
ไอ
แป๊บพลาดเลย
ช่องทาง แอดไลน์เข้ามาได้นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน
แล้วเขาหาชั่วโมง
ในใน ในช่อง กดดู ใต้ลิงก์ได้เลยแอดไลน์มา
บอกแล้วน้องบอกว่า เนี่ย
นี่ มาลุ้น
บอกแม่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวหลานเขาก็มีเมียแล้วบอก
เกือบแปดสิบลุ้น เหลืออยู่แค่นี้
ใช่
ความรู้สึกของเขาอะ
นี่นะ
ไม่
หน้าพญาไก่
แล้วเนี่ยก็ต้อง
เอาใส่ถุงซีลเดิม
มันไม่คิดเลยแต่ใจยิ้มแป๊บเลยแป๊บเลย
เนาะ
เออไปแม่บอก
ก็ติดตามช่องนี้
มีเมียแล้วเหรอ
จิมมี่เอมี่เลยนะครับ
เขาเห็นเขาเปลี่ยนแปลงหน้าแล้วก็ใจหลานบอกว่า
ขอบคุณมาก